ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Roblox ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนะและตอนนี้เราก็อยู่กับ map the rake remastered ผมนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับผมนะวิธีการเดิน map ครับผมนะแล้วก็วิธีการออกของวิธีการเอาตัวรอดในแบบฉบับของผมนะผมนะ ว่าผมเนี่ยเล่นยังไงถึงเป็นแบบว่ามี การชนะมันจะถึง100 กว่าครั้งแบบนี้นะผมนะ ซึ่ง การเอาชนะมา100 กว่าครั้งเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะผมนะต้องสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ ต้องมีไหวพริบในการเอาตัวรอดพอสมควรนะครับผมนะแล้วตอนนี้ก็อยู่ในบ้านแดงครับผมนะบ้านแดงเนี่ยจะอยู่ประมาณทาง ฝั่งทางข้างล่างนะครับผมนะหรือว่าทิศใต้นั่นเองประมาณทางขวามือครับผมนะอยู่ขวามือเลย แล้วก็ถ้าออกไปแล้วก็ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นทางประภาคารนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะไปให้ดูนะผมนะใช้วิธีการเดินเลาะขอบนะผมนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเดินเลาะขอบเนี่ยผมมองว่าแผนที่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะผมนะ มาเดินให้ดู นี่ผมนะพอเราเจอขอบแล้วเราก็หาแลนด์มาร์คที่สำคัญนะผมนะ นี่ผมนะเราก็จะเจอเข้ากับประภาคารหรือว่าหอคอยนะผมนะแล้วถ้าตรงไปก็จะเป็นร้านค้านะผมนะ ผมจะนับประภาคารหรือว่าหอคอยเนี่ยเป็นประมาณกลางบนนะผมนะ เพราะว่าทางบ้านเล็กเนี่ยพออยู่สลับเนี่ยมันจะเป็นไขว้กันนะผมนะผมไป เดินไปให้ดูนะผมนะ นี่ผมนะนี่คือร้านค้าผมนะ โอ้มีคนยิง airdrop ไปเล่น หรือมาเอา airdrop จะได้เอา item ที่ไร้ประโยชน์นะผมนะเอาไปขายแล้วก็เอาแต้มมาซื้อแผนที่ท่านผู้ชมให้ดูนะ ไหนดูซินี่คือของไร้ประโยชน์นะผมนะหยิบมาเลยฮะ ถามว่าทำไมผมบอกว่าเป็นของไร้ประโยชน์ใช่ไหมเดี๋ยวขายดู คือถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมจะไล่ทีละอย่างเลยนะ อันเนี้ยคือควรซื้อนะผมนะนี่แผนที่ เข็มทิศเนี่ยถ้าดูแผนที่เป็นเนี่ยเข็มทิศก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะผมนะ ส่วนนาฬิกาก็เอาไว้ดูเวลาใครแบบว่าอยากจะดูนาฬิกาแบบว่าเอ้ยมันเหลือกี่นาทีแล้วกดดันจังเลยก็ซื้อนะผมนะ อันนี้ผมนะ โวลต์มิเตอร์ ไม่ได้นำให้ออกนะผมนะโวลต์มิเตอร์เนี่ยความสามารถของมันคือ จะดูว่าพลังงานเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะผมนะถึงจะต้องเดินไปซ่อมไฟ แล้วมันก็จะมีหลอดบอกอยู่นะผมนะขาวเหลืองแดงว่าคนใช้เยอะไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมมองว่าไอ้อันเนี้ยไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าจะเป็นสายว่าซ่อมไฟเนี่ยออกเครื่องกล่องเครื่องมือเนี่ยจบเลยฮะคือไม่ต้องออกอันนี้ครับผมนะคือมันไม่จำเป็นนะผมนะ คือถ้าซื้อกล่องเครื่องมือมาเนี่ยขอแค่เรารู้ว่าผีมันอยู่ตรงไหนอยู่กับใครอะไรเงี้ยถ้ามากับเพื่อนก็แบบ มึงไปลากผีไปอยู่ทางใต้ที่เดี๋ยวกูซ่อมไฟแป๊บเดียวอะไรเงี้ย คือซ่อมไฟเนี่ยมันเป็นการเรียกตีนผีอยู่แล้วครับ ผีเนี่ยจะวิ่งมาหาคนที่ซ่อมไฟเนาะซึ่งถ้าเกิดใช้กล่องเครื่องมือเนี่ยผีมันก็จะวิ่งมาหาเราไม่ทันนะผมนะผีมันก็อยู่ประมาณกลางแบบแล้วก็ออกทันนะผมนะ แนะนำว่าผมนะถ้าเป็นสายซ่อมไฟเนี่ยคือไม่ต้องออกอันนี้มาก็ได้ผมนะจริงๆมันก็เป็นของที่น่าจะใช้คู่กันนะผมนะแต่แนะนำเนี่ย มันเปลือง point นะผมนะถ้าใครไม่ได้แบบว่ารวย point ก็ออกอันนี้จบผมนะ ส่วนอันนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมบอกว่าเป็นของไร้ประโยชน์ใช่ไหม คือ ไอตัวเนี้ยจะแจ้งเตือนก็ต่อเมื่อผีเนี่ยมันอยู่ในระยะของไฟฉายเลยคือมันไกลกว่าแบบระยะของไฟฉายแล้วก็จริงนะผมนะนิดเดียวครับผมนะ ผมเลยมองว่า ถ้าจะพึ่งบารมีเอียนนี้เนี่ยผมแนะนำให้แบบว่า คุณยกไฟฉายขึ้นมาสาดไปรอบๆตัวคุณน่าจะดีกว่านะผมนะ แล้วก็กระเป๋าพยาบาลกระเป๋าพยาบาลก็เป็นสายพาคารนะผมนะพอกระโดดลงมาปุ๊บเราก็เจ็บตัวผมนะซึ่งของสองอย่างนี้ต้องออกคู่กันนะผมนะกับดักถ้าใครเล่นสายพาคารนะ ก็เวลาเราเจ็บตัวปุ๊บก็กดฮิวครับผมนะ ส่วนอันนี้วิตามินนะผมนะหรือเรียกว่าน้ำอัดลม คืออันนี้เก็บจาก AirDrop ก็ได้เหมือนกันนะผมนะผมแนะนำให้เก็บจาก AirDrop ดีกว่าคือมันเป็นของที่ ไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่าเราเจอ wave ที่แบบว่าผีมันโกรธ ผมก็มองว่าอันนี้มันก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์นะเพราะว่ามันวิ่งเป็นอมตะประมาณ2 วิก็จริงครับผมนะแต่ว่า speed เราก็เท่าเดิมเนาะ เพราะงั้นก็เป็นของที่เก็บจาก AirDrop ดีกว่าผมนะอย่าเปลืองแต้มเลยแล้วก็กล้องวงจรปิดนะผมนะ กล้องวงจรปิดเนี่ย แนะนำก็ผมนะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่คือ ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ใช่ไหม เวลาเราดูกล้องอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะดูอ่ะแนะนำต้องดูในบ้านอย่างเดียวผมนะถ้าเกิดว่าบ้านแตกอันนี้คือแทบไม่มีความหมายเลยคือมันดูยากนะผมนะถ้าเราดูกล้องอยู่แล้วโดนผีมาตุยหลังเราก็ตายได้เหมือนกันนะผมนะ ส่วนเมื่อกี้นี่คือเสื้อเกราะสายเดินลาดตระเวนของผมก็ควรใส่นะผมนะ เวลาเราโดนผีตีเนี่ยเราจะได้โดนตี2ครั้งครับผมนะรับ damage ได้ถึง2ครั้งเลยทีเดียวคือถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะอย่างเงี้ยเราจะรับ damage ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยโดนตีปุ๊บเราก็กดวิ่งไม่ได้ผมนะตรงนี้ผมนะเรากดวิ่งไม่ได้ โดนครั้งที่3ก็ตายผมนะ ผมดูส่วนของแผนที่ผมนะ แผนที่เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ข้างหลัง shop นะผมนะก็คือตรงนี้ผมนะ คือข้างหลัง shop ก็คือเป็น บนขวานะผมนะ ไม่งงใช่ไหมเดี๋ยวทำแยกมาให้ว่าอันไหนขวาอันไหนซ้ายนะผมนะจะมี landmark สำคัญสำคัญอยู่ ตอนนี้แล้วก็มีหน้าที่ยืนรอผีนะผมนะพอผีมาเนี่ยเราแค่วิ่งผ่านหน้าจอแล้วก็วิ่งไปผมนะ มือใหม่หลายๆคนเนี่ยคือ ไม่ได้หันหน้าจอหนีผีนะผมนะคือกดวิ่งไปเลยคือผีในเกมเนี่ยมันดึงหน้าจอเรานะผมนะ เพราะงั้นเนี่ยหลักสูตรวิธีการคือ กดวิ่งเตรียมเอาไว้นี่ดูเห็นไหมหลอด speed ของผมขึ้นมาผมนะ stamina ขึ้นมา แล้วก็เวลาผีมาปุ๊บถ้าสมมติผีมาทางนี้ไหมแล้วก็หันหน้าจอแล้วก็วิ่งเดินออกไปทางนู้นเลยครับผมนะ จบข่าวครับผมนะแล้วก็วน ขึ้นอยู่กับว่าผีมันมาทางไหนนะผมนะ ตอนนี้ก็ได้แค่ทำการยืนรอผีนะผมนะ ผมก็จะใช้ชีวิตในการเอาตัวรอดไปในอย่างนี้แต่ละคืนนะผมนะ ผมมองว่าถ้าอยู่บนอาคารอ่ะคือมันไม่มีกับดักหรือว่ากระเป๋าพยาบาลเนี่ยก็ ไม่น่าอยู่ครับผมนะแล้วก็จะมีแบบว่าเด็กเปรตบางพวกนะผมนะคือเป็นไรก็ไม่รู้เขาแบบว่ายืนส่องดูผีอยู่ข้างล่างอยู่ว่าโดนกับดักไหมอะไรเงี้ยก็ไปดันตัวเดี๋ยวเขาตกลงไปตายนะผมนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร ก็ใครถ้าอยากอยู่สายอาภาคารก็ต้องทำใจในเรื่องของคนที่ toxic นิดนึงนะผมนะ อย่างส่วนบ้านเล็กเนี่ยผมให้เต็มที่เลยคืออยู่กันได้แค่3คนถามว่าเหตุผลเพราะอะไรใช่ไหม คือระหว่างที่ผีมันตีหลังคาบ้านเราเปิดประตูไปปุ๊บอะ มันจะวิ่งออกไปกันได้แค่ ประมาณ 3-4 คนเอาง่ายๆคือเต็มที่แค่นั้นแหละแล้วที่เหลือผีมันก็จะลงจากหลังคามาตีคนที่อยู่ในบ้านนะผมนะ เพราะงั้นเนี่ย ในบ้านเนี่ยบ้านเล็กเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปอยู่นะผมนะ แต่ก็แล้วแต่ผมนะอยากจะลองดูก็ได้ผมนะแต่ผมว่าอยู่อย่างนี้น่าจะดีกว่านะผมนะ ขอแค่คุณสาดไฟฉายไปโดนผีนะผมนะแล้วให้มันอ้าปากร้องอ้าเนี่ยนะผมนะแล้วก็หันหน้าจอแล้วก็วิ่งไปครับผมนะจบ แล้วก็ผมนะปิดไฟฉายแล้วก็อยู่ ไม่ช่วยผมนะ คือถ้าเราปิดไฟฉายเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยผมปิดอ่ะผีมันจะวิ่งมาใกล้เรามากผมนะมันจะตีเราฟรี1ทีผมนะ แต่ถ้าเราเนี่ยสาดไฟฉายไปสาดไฟฉายมาใช่ไหม มันก็จะทำให้ผีเนี่ยอยู่ในระยะที่ไม่สามารถโจมตีเราได้ผมนะคือเราหนีทันแหละเราอาจจะโดนบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ถึงอยู่ในสถานะที่เรียกว่าอันตรายนะผมนะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวมุกเด็กน้อยมาใช้นะผมนะคือปิดไฟฉายปิดไฟฉายอะไรอย่างนี้คือเมื่อวานนี้ตอนเช้าๆผมไปว่า เล่นอยู่แล้วคือแบบเจอคนบอกว่าบอยปิดไฟฉายปิดไฟฉายปิดทำไมวะ หรือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่เชื่อผมก็ลองปิดไฟฉายแล้วก็อยู่ดูได้นะผมนะ คือปิดไฟฉายไปก็ไม่ได้ช่วยผมนะเพราะว่าผีเนี่ยมันมี night vision นะผมนะมันมองเห็นได้ตอนกลางคืนนะผมนะ เพราะงั้นเนี่ยปิดไฟฉายไม่ช่วยนะผมนะ เปิดดีกว่าฮะ ตอนนี้คนบนประภาคารน่าจะโดนผมนะ แต่ผมไม่เป็นไรผมรอได้อยู่แล้ว ผมยังไงก็ได้ นี่เห็นไหมมันก็จะวิ่งมาหาเราถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมปิดไฟเนี่ยผมอาจจะโดนตีไปแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ย คือ อีตัวตรวจจับผีเนี่ยไม่จำเป็นนะผมนะไฟฉายเราดีกว่าเยอะผมนะ คือถามว่าอี item มันนั้นอ่ะ ผมถึงไม่แนะนำให้ออกเพราะว่าเวลาเรามองอีเครื่องนั้นอ่ะ ไฟฉายเราไม่ได้สาดไปโดนตัวผีไงแล้วเราก็ก้มมองอยู่ item มันนั้นผมก็เลยไม่แนะนำนะแล้วก็ไฟฉายเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องปิดครับผมนะ ก็จุกไปเรื่อยๆครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะผมนะน่าจะเป็นวันพุธนะถ้าจำไม่ผิด เด็กน้อยก็จะไม่ค่อยอยู่กันเท่าไหร่คนก็จะไม่เล่นไม่ค่อยเยอะนะผมนะ ถ้าอยากไปว่าเอาเจียวจ้าวจริงก็ต้องนู่นเลยฮะเสาร์อาทิตย์รับรองบันเทิงแน่นอนเด็กเยอะ ผมยังไงก็ได้ เวลายืนเนี่ยหยุดรอผีเนี่ย ยืนบนโขดหินหรือว่าที่ที่มันเป็นเนินสูงนะผมนะเพราะว่าไฟฉายเราเนี่ยมันหนึ่งเลยมันจะไม่มืดสองนะผมระยะมันจะไกลนิดนึง ถ้าเทียบกับ e item แบบว่าติดตามหรือว่าตรวจจับผีนั้นก็ ดีกว่าเยอะครับผมนะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปเปลือง point นะผมนะ ไฟฉายผมนะจบ แล้วก็สาดไปสาดมาผมนะ อ๋อตอนนี้ผีมันกำลังตีบ้านเล็กอยู่นะผมนะ น่าจะมีคนอยู่ในบ้านเล็กนะมันก็เดินไปเลยฮะ คือรอไปก็เสียเวลาผมนะถ้าเกิดว่าคนในบ้านเล็กเขาออกไปแล้วก็ลากผีไปก็เท่านั้นนะผมนะนี่เศษเหล็กก็ผมนะ ใครที่เป็นสายแบบว่าประภาคารก็ควรเก็บนะผมนะเพราะว่าแต้มมันใช้เยอะคือต้องซื้อกระเป๋าพยาบาลด้วยซื้อกับดักด้วยนะผมนะ ก็เลือกเอานะผมแต่ผมว่าอยู่อย่างนี้สัมปทานอย่างนี้ดีกว่าเยอะ เดี๋ยวไว้ตอนเช้าเนี่ยผมจะอธิบายไอเทมที่ยังไม่ได้อธิบายแล้วก็แผนที่เนาะตอนนี้คือแผนที่มันมองไม่ค่อยเห็นนะผมนะ ก็รอเช้าๆผมนะ ก็ดูวิธีการเล่นของผมชิวๆไปได้ฮะ ผมเล่นยังไงถึงแบบเอาตัวรอดได้ตั้ง104ครั้งอะไรอย่างงี้ ก็จะมาแสดง อิทธิฤทธิ์ความโหดให้ดูว่าผมนะซึ่งคนในบ้านเล็กก็ตายหากันเป็นหางว่าวฮะตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาที่พักก่อนสักแป๊บนึงแล้วก็ จะดูว่ามี player อยู่ใน map กันกี่คนนะผมนะ player ก็ตามนี้ครับผมนะ โอ้มีคนตึงๆอยู่คนหนึ่งนี่เอาชีวิตรอดตั้ง341ครั้งเนี่ย รอเวลาเช้าจะได้อธิบายแผนที่ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ คือเอาง่ายๆถ้าเรา วิ่งไปเจอสถานที่สำคัญเนี่ยแล้วเปิดแผนที่มาเราก็จะรู้นะผมนะว่าเราอยู่ตรงส่วนไหนของ map เนาะ คือเข็มทิศเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่คือ จะซื้อมาไว้แบบว่าหาปืน flare ก็ได้คือ มันจะมีกระดาษสีขาวอะอยู่ในบ้านแดงนะครับผมนะ ข้างๆศพของทหารนะผมนะ คือเราสามารถไปดูได้นะผมใครที่ดูเข็มทิศเก่งๆก็จะรู้นะผมนะว่าปืน flare มันตกอยู่ตรงไหนเนาะ แต่อย่างผมก็ไม่ค่อยแบบอินกับแบบ airdrop ปืน flare อะไรพวกนั้นเท่าไหร่ผมยังไงก็ได้เพราะว่า มีไฟฉายกระบอกเดียวผมก็เอาตัวรอดได้นะผมนะ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าต้องเป็น item อะไร ผีเนี่ยถ้ามันตีบ้านเล็กเสร็จมันน่าจะวนทางนี้นะเพราะว่าบ้านเล็กเมื่อกี้นี้น่าจะไม่มีใครรอดเลยนะผมว่า คือเหมือนเขามอบหรือว่าเขาออกไม่ทันผมก็ไม่รู้นะ แต่การตายเมื่อกี้นะคือเขาตายกันเยอะมากครับผมนะก็คืออยู่กันเยอะเกินไป ก็รอผีเรื่อยยังไงก็ได้ผมอะ มาก็แค่วิ่งผมผีมาแค่วิ่งอย่าไปคิดเยอะ หันหน้าจอแล้วก็วิ่งไปเลย เราเตรียมวิ่งไว้อยู่แล้ว รอเวลาเช้าจะได้อธิบายแผนที่ท่านผู้ชมไปดูนะครับผม ผีมันน่าจะวนอยู่แถวทางบ้านเล็กครับผมนะประมาณกลางแบบ ฟังจากเสียงตะโกนของมันแล้วก็น่าจะอยู่แถวนั้นนะ เพราะคนอุณภาคารก็น่าจะตายไปหมดแล้วไหม ขึ้นมาใหม่แล้วผมก็ไม่ทราบผมนะ ขี้เกียจปีนขึ้นไปดูฮะ แล้วแต่เรื่องผมยังไงก็ได้ เอาละแล้วก็ถึงเวลาเช้านะครับผมนะผมก็จะได้อธิบาย แผนที่กับ item ที่ยังไม่ได้อธิบายเนาะ ซึ่งเรามาอธิบายแผนที่ก่อนดีกว่า แผนที่เนี่ยโรงไฟฟ้าก็อยู่ข้าง shop นะผมนะก็คือ ตรงข้าง shop ไปทางนู้นนะผมนะก็จะเจอเข้ากับโรงไฟฟ้านะผมนะสถานีพลังงานนั่นเอง แล้วก็รถโรงเรียนที่ไฟไหม้เนี่ยมันคือประมาณขอบ map นะผมจะนับว่าเป็นแถวเกือบๆตรงกลางเนาะ ประมาณกลางบนนะผมนะ ถามว่าทำไมถึง ไม่นับ รังของมันที่ อยู่ตรงกลาง map คือรังมันเนี่ยคงไม่มีใครไปเดินนะผมนะคือคนที่จะไปเดินเนี่ย คือคุณลองคิดดูนะว่าปกติผมอยู่ที่ขอบ map ผมก็สาดไฟฉายไปประมาณนี้ใช่ไหม แล้วคุณอะมาอยู่ที่โล่งๆอย่างนี้ไปคุณก็ต้องแบบว่าสาดไฟฉายไป310องศา ถามว่าทำไมต้องสาดไฟฉายไป310องศาถูกไหม คืออย่างผมบอกนะผมนะถ้าผีมันไม่โดนไฟฉายหรือไม่เห็นหรือว่าเราหันไปไม่เห็นตัวมันเนี่ย คือผมเดินเดินอยู่เนี่ยแล้วมันย่องมาทางข้างหลังผมปุ๊บ one shot ผมทีเดียวก็ตายผมนะเรียบร้อย เพราะงั้นเนี่ยก็อยู่ขอบ map ดีสุดนะผมนะแล้วก็ตรงกลางแบบตัวแถวรังมันเนี่ยคือมันเป็นที่โล่งๆผมนะ อย่างที่ผมบอกก็หันไปว่า310องศาเนาะคงไม่มีใครจะไปอยู่นะผมนะ มาอธิบาย item มาผมนะ item ไฟฉายอันนี้ผมมองว่ามัน ผมก็ยังไม่ได้เอาไปแปลนะว่าความสามารถมันอะไรแต่ที่รู้เนี่ยราคามันโคตรแพงเลยนะผมนะแล้วก็ เป็นของที่ ผมมองว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมายเท่าไหร่ผมนะ ผมว่านี้ก็เป็นไม่ได้เข้าข้างผมนะยังไงไฟฉายแล้วก็ดีอยู่แล้วนะ ส่วนกระทา อันนี้ก็คือกระบองไม่หวดผีนะผมนะเป็นสายแบบว่าแลกเลือดนะผมนะ ใครที่อยากจะไปแลกเลือดกับผีก็เชิญนะผมนะแต่ผมมองว่าไม่คุ้มผมนะวิ่งหนีซะยังจะดีกว่า นี่คือลักษณะของปืน flare ผมนะเอาไปเรียก airdrop นะผมนะ ใครอยากจะเรียกก็เรียกครับผมนะ ผมขอ bye ดีกว่า ส่วนของแผนที่เนี่ยก็ตามนี้ผมนะถ้าเราตรงไปเนี่ยเราก็เจอประภาคารนะผมนะ นี่เดี๋ยววิ่งไปให้ดู ฟึบเห็นไหมประภาคารประภาคารเนี่ยอย่างที่บอกนะผมนะ ผมเนี่ยจะนับว่าเป็น ประมาณกลางบนนะผมนะเพราะมันใกล้ๆ shop เนาะ แล้วตรงไปเนี่ยก็จะเป็นบ้านแดงครับผมนะนี่ให้ดูแผนที่ก่อนนี่จะเป็นบ้านแดงเนาะ วิ่งไปให้ดูแล้ว คือถ้าเราจำสถานที่สำคัญเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างล่างนะอยู่เหนืออยู่ใต้อะไรอย่างงี้ซ้ายขวาของ map เราก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองกระตังในการซื้อไอ้เจ้าตัวเข็มทิศเนาะนี่คือบ้านแดงครับผมนะ นี่ มันจะมีกระดาษ airdrop หรือว่าปืน flare เนี่ยตกอยู่ข้างศพของนายทหารคนนี้ครับผมนะซึ่งถ้าใครมีเข็มทิศแล้วก็ดูเข็มทิศเป็นเนี่ยก็ ซื้อได้ผมนะ ซื้อมาดูได้ผมนะ แล้วก็ เขาวิ่งตรงไปเลยเนี่ยก็จะเป็นขอบ map นะผมนะ นี่คือบ้านเล็กนะผมนะ บ้านเล็กเนี่ยก็คือตรงนี้เลยครับผมนะ ประมาณกลางล่างครับผมนะ ซึ่งเวลาเราจะสื่อสารกับคนในเกมเนี่ย เราต้องเอาเจ้าวิทยุนี้แล้วก็ กดขึ้นมาอย่างนี้ ให้มันขึ้นแถบอย่างนี้ผมนะ แล้วก็กดพิมพ์นะผมนะ นี่ทำให้ดู ถ้ามันขึ้นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย แนะนำวิธีการแก้ผมนะ กด0จุด แล้วก็พิมพ์นะผมนะ แล้วก็จุด0ปึ๊บ เวลาเราพิมพ์มันจะไม่ขึ้นสี่เหลี่ยมนะผมนะ ผมว่าผมขอออกดีกว่า คือคนมันเยอะผมนะ แล้วคือเราจะหนีไม่ทันนะผมนะ คือใครมันจะอยู่มันก็อยู่นะ แต่ผมขอบายดีกว่า คือคนมันอยู่อย่างที่บอกนะผมนะ มันจะ เบียดกูเบียดมึงออกนะผมนะ แล้วก็จะออกกันไม่ทันนะผมนะ เพราะงั้นก็ขอบายดีกว่า วิธีการเดินแมปก็แล้วขอบขอบเอาครับผมนะ เจอสถานที่สำคัญสำคัญก็ ดูในแผนที่ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรงี้ ไม่ยากฮะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังวิ่งไปทาง ซ้ายบนนะผมนะ หาแลนด์มาร์คแป๊บ นี่ผมนะแลนด์มาร์ค นี่ก็ดูแผนที่ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณตรงนี้ผมนะ ตรงนี้เลย ถ้าวิ่งลงไปเนี่ยก็จะเจอเข้ากับตรงกลางบนเนาะคือรัง แบบปลอมๆเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ผมนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ คือตรงนี้ผมนะ รังหลอก แล้วถ้าขึ้นไปก็เป็นจุดที่ผมชอบไปแอบอยู่นะผมนะก็คือหลังร้านค้านั่นแหละ นี่ผมนะข้างๆป้ายอันดับ โอเคนะครับผมนะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับการดูแผนที่ แล้วก็ของสำคัญในเกมตั้งแต่ต้นเกมนะผมนะแล้วก็ไอเทมที่ออกนะผมนะ ใครที่ชอบก็ผมนะหรือว่ายังไม่เข้าใจเนื้อหาอะไรของการอธิบายผมก็ สามารถเม้นถามได้นะครับผมนะ งั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะหากผมพูดอะไรไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะผมนะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับ